ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 226 หลังการผ่าตัด 1. อืมม หลัวซิ่วเอินแต่ขางของตัวเอง วิธีที่นายพูดมานี้เป็นไปได้งั้นเรามาทำตามนี้กันเถอะ เฮ้อ เฉิงอี้ถอนหายใจโล่งอกเฮือกใหญ่ เมื่อเจียนอีหลิงนอนอยู่บนเตียงเธออดคิดไม่ได้ว่าการผ่าตัดเสร็จสมบูรณ์และผลลัพธ์ก็ราบรื่นสิ่งเดิมๆจะเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าเธอจะสามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอเช่นนี้ได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยเจียนหยุนน่าวก็จะไม่มีอารมณ์มืดมนและแปรปรวนตามที่เกิดขึ้นในหนังสือต้นฉบับ ในเวลาเดียวกันเจียนอยู่เจียก็ยังคงมองโลกในแง่ดีและเป็นบวกมาจนถึงตอนนี้ เธอก็ควรจะเปลี่ยนไปใช่ไหม เจียนอี้หลิงหลับไปอย่างงุนงงเพราะความเหนื่อยล้า ในยามหลับเจียนอี้หลิงได้ฝันถึงหอผู้ป่วยที่คุ้นเคยซึ่งเป็นหอผู้ป่วยที่เจียนอี้หลิงเสียชีวิตตามหนังสือต้นฉบับ แพทย์และพยาบาลเข้ามาดูเธอด้วยความเห็นใจในดวงตาของพวกเขา เธอไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนประตูของหอผู้ป่วยก็เปิดออกและมีชายคนหนึ่งเข้ามา เจียนอี้หลิงเห็นหน้าตาของชายคนนั้นอย่างชัดเจนด้วยท่าทางยโสและไม่มีวินัย เขาก็คือจายหวินเชิง จายหวินเชิงยืนอยู่ข้างเตียงมองไปที่เจียนอีหลิง ฉันได้ยินมาว่าเธอเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่แต่ฉินชวนและในที่สุดก็ถูกตระกูลเจียนขับออกจากบ้านภายใต้แรงกดดันของฉินชวน ทุกคนในเมืองหลวงรู้ดีว่าฉินชวนทายาทคนปัจจุบันของตระกูลฉินโกรธมากกับเมืองเหิงเย่ว เพื่อปกป้องผู้หญิงอันเป็นที่รักเขาจึงได้ยื่นคำขาดกับตระกูลเจียนโดยขอให้พวกเขาตัดความสัมพันธ์กับเจียนอีหลิงผู้ที่พยายามทำร้ายโม่ชื่อวินคู่มั่นของเขา ไม่เช่นนั้นเขาจะทำลายตระกูลเจียนทั้งหมด นายเป็นใคร ด้วยเสียงที่อ่อนแออยู่แล้วและไม่ได้ห่างไกลจากความตายมากนัก จายหวินเชิงฉันมีเรื่องราวที่จะต้องจัดการกับฉินชวนคนที่เธอรักและเกลียดมากที่สุดอยู่หลายเรื่องวันนี้ฉันมาที่โรงพยาบาลจัดการธุระบางอย่าง และได้ยินมาว่าหอผู้ป่วยที่นี่มีผู้หญิงที่หมกมุ่นอยู่กับฉินชวนอาศัยอยู่และก็ได้ยินว่าเธอนั้นใกล้ตายจากฉินชวนแล้ว จึงแวะมาดู เป็นนายนี่เองฉันเคยได้ยินชื่อของนายไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงใดๆบนใบหน้าซีดเผือดนั้น ความตายอยู่ต่อหน้าเธอแล้วและไม่มีอะไรที่จะทำให้เธอเสียใจหรือมีความสุขได้ ดูเหมือนว่าเธอคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเธอเสียใจที่มาถึงจุดนี้ไหม ใจหวินเชิงถามหมอกไม้เอกออ่างนอนหนูเข้ามาเจียนอีหลิงเป็นมะเร็งในระยะสุดท้ายไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้ เจียนอีหลิงมองไปที่ใจหวินเชิงและค่อยๆพูดหลังจากนั้นไม่นานนักสิ่งที่ผิดทั้งหมดที่ฉันได้ทำในชีวิตนี้มีความเกี่ยวข้องกับความรักฉันผิดเองถ้าหากได้เริ่มชีวิตอีกครั้ง ฉันอยากเป็นใครสักคนที่ไม่เข้าใจความรักและครอบครัวไม่รักใครไม่สนใจใคร อีหลิง ความฝันของเจียนอีหลิงเพียงดำเนินไปแค่ครึ่งและก็ถูกปลุกด้วยเสียงของเฉิงอี้และดึงกลับสู่ความเป็นจริงในทันใด อีหลิงเป็นอะไรหรือเปล่ามีเหงื่อออกที่หน้าผากเยอะเลย เฉิงอี้ปลุกเจียนอีหลิงเมื่อเห็นเหงื่อเย็นที่หน้าผากของเธอ เจียนอีหลิงยกมือขึ้นแต่หน้าผากของเธอเหงื่อเย็นเยียบจริงด้วย ไม่เป็นไรเจียนอีหลิงไม่ต้องการให้เฉิงอี้กังวลเกี่ยวกับตัวเองและเธอก็สบายดีแล้วจริงๆเธอแค่ฝันแปลกๆขณะที่เจียนอีหลิงกำลังพักฟื้นอยู่ในสถาบันวิจัยเจียนหยุนน่าวก็ตื่นขึ้นมาในหอผู้ป่วยของเขา ประโยคแรกหลังตื่นนอนคือถามถึงสภาพมือของเขา การผ่าตัดเป็นไปด้วยดีไหมเจียนหยุนน่าวไม่สามารถซ่อนความกังวลใจของเขาไว้ได้ เจียนชูชิงรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้บอกกับลูกชายว่าประสบความสำเร็จราบรื่นมากหมอบอกว่าการซ่อมแซมมือของลูกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีหลังจากลูกฟื้นตัวจากการผ่าตัด ลูกก็ต้องทำการฝึกฟื้นฟูอีกชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อได้ยินอย่างนี้ดวงตาของเจียนหยุนน่าวก็เต็มไปด้วยน้ำตา เท่านี้เขาก็มีความสุขแล้ว ตอนที่227หลังการผ่าตัด 2 ในที่สุดมือของเขาก็หายเป็นปกติ เขากลับมามีอนาคตแล้ว เจียนหยุนเฉิงกล่าวว่าแต่งานฟื้นสภาพในภายหลังจะไม่ง่ายเกินไปนัก นายต้องเตรียมใจให้พร้อม ผมรู้ครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาถ้าผมจะต้องทนอีกสักหน่อยตราบเท่าที่ผมฟื้นสภาพได้ก็ไม่สำคัญว่าผมจะต้องทำอะไรอีก ดีนายอาการดีขึ้นแล้ว ใบหน้าของเจียนชูฉิงแสดงให้เห็นถึงความโล่งใจที่ห่างเหินไปนาน เพียงแต่เมื่อคิดถึงลูกสาวตัวน้อยของเขาอีกครั้งเจียนชูฉิงก็รู้สึกมีความสุขต่อไปไม่ลงจริงๆและรอยยิ้มของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นขมขื่นอย่างมาก เจียนหยุนเฉิงคืนโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ให้เจียนหยุนน่าว วิดีโอดังกล่าวยังคงปักหมุดอยู่ในฟอรัมของโรงเรียน เมื่อไหร่ก็ตามที่เจียนหยุนน่าวเข้าไปเขาจะสามารถมองเห็นมันได้ โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์มอบให้กับเขาแล้วเขาจะมองเห็นได้เมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับโชค อย่างน้อยก็จนกว่าเขาจะออกจากโรงพยาบาลถ้าเขายังไม่เห็นมันด้วยตัวเองเจียนหยุนเฉิงก็จะบอกเขา คืนต่อมาคนจำนวนมากจากตระกูลเจียนก็มาเยี่ยมเจียนหยุนน่าว เหอเยี่ยนเจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจียทั้งหมดต่างอยู่ที่นี่ เมื่อได้ยินว่าการผ่าตัดเป็นไปด้วยดีทุกคนก็พากันแสดงความยินดีกับเจียนหยุนน่าว เจียนอยู่เจียรู้ความจริงและรู้สึกไม่สบายใจเสมอเมื่อเผชิญหน้ากับเจียนหยุนน่าว แต่เขาก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามือของเจียนหยุนน่าวจะได้รับการรักษา เพราะว่าเมื่อถึงตอนนั้นลุงและคนอื่นๆก็จะบอกความจริงกับเขาและน้องสาวก็ไม่ต้องถูกเขากล่าวโทษอีกต่อไป เหอเยี่ยนยิ้มและกล่าวแสดงความยินดีแต่เธอแอบขบกรามอยู่ในใจ พบวิดีโอกล้องวงจรปิดและมือของเจียนหยุนน่าวก็หายเป็นปกติทุกอย่างเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่เธอไม่ต้องการ หอผู้ป่วยดูมีความสุขสมกลมเกลียว ในเวลานี้ย่าเจียนก็มาพร้อมกับเจียนอีหลิง ตามความเป็นจริงก่อนที่จะออกมาจากบ้านย่าเจียนยังลังเลว่าจะพาเจียนอีหลิงมาดีหรือไม่ แต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วเธอก็รู้สึกว่าหลานสาวของเธอไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วทำไมถึงจะมาไม่ได้ล่ะ เจียนอีหลิงจะดูเหมือนคนทำความผิดถ้าเธอไม่มาเยี่ยมผู้ป่วย ดังนั้นเธอก็ควรที่จะมาถึงแม้ว่าจะทำให้เกิดความอึดอัดแต่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย น้องสาวของเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเธอไม่เคยทำผิดต่อเจียนหยุนน่าวแล้วทำไมเธอถึงมาเยี่ยมไม่ได้ หน้าที่ที่น้องสาวควรทำต่อพี่ชายหลานรักของเธอก็ได้ทำทั้งหมดแล้ว ถ้าเสี่ยวน่าวไม่เห็นคุณค่าก็อย่าโทษเธอที่จะเปิดเผยความจริงออกมาโดยตรง อย่างไรก็ตามการผ่าตัดก็เสร็จสิ้นแล้วจะเปิดเผยเร็วหรือช้าต่างก็ล้วนเป็นการเปิดเผย เจียนอี้หลิงเดินตามย่าเจียนเข้าไปในหอผู้ป่วยหอผู้ป่วยของสถาบันวิจัยมีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอที่จะรองรับผู้คนจำนวนมาก ก่อนที่เธอและหญิงชราจะมาถึงมีหลายคนอยู่ในห้องแล้วก่อนที่พวกเธอจะมาถึงไม่รู้ว่าพวกเขากำลังพูดคุยถึงเรื่องอะไรกันบรรยากาศต่างกลมเกลียวเข้ากันเป็นอย่างดี เมื่อเห็นเจียนอีหลิงเข้ามาในหอผู้ป่วย บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปทันที ปฏิกิริยาของทุกคนแตกต่างกันไป เหอเยี่ยนหัวเราะเยาะอยู่ในใจเธอพร้อมที่จะชมการแสดง เธอได้ยินมาว่าเจียนหยุนน่าวยังไม่รู้รายละเอียดของเรื่องนี้ ตอนนี้เมื่อเจียนอีหลิงมาเยี่ยมผู้ป่วยจะไม่มีการแสดงสนุกๆให้ดูหรือยังไง เจียนอยู่เจียรีบวิ่งไปที่เจียนอีหลิงและพูดกับเจียนอีหลิงด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าน้องสาวอีหลิงไม่ได้เจอกันนานเลย เขาไม่ได้เห็นน้องสาวอีหลิงมาเกือบทั้งสัปดาห์แล้ว อีกทั้งน้องสาวอีหลิงไม่ชอบโพสต์ในฟอรัม นับประสาอะไรกับการโพสต์รูปเซลฟี่ พี่ชายอยู่เจียเป็นยังไงบ้าง เจียนอีหลิงยังคงพูดคำว่าพี่ชายอย่างกระอักกระอ่วนอยู่บ้าง แต่เจียนอีหลิงรู้ว่าเธอต้องเรียนรู้ที่จะเอาชนะปัญหานี้ดังนั้นเธอจึงพยายามปรับตัว โอเคฉันสบายดีในพักหลังนี้ เจียนอยู่เจียรู้สึกดีมากพักหลังนี้ เหอเยี่ยนไม่กดดันเขาอีกต่อไปไม่ยับยั้งเขาอีกต่อไปเขาใช้ชีวิตสบายกว่าเมื่อก่อนมากเลยจริงๆตอนที่228หลังการผ่าตัด 3 เจียนอยู่หมินก็เข้ามาหาด้วยเช่นเดียวกันเด็กขี้แยะทำไมเธอถึงทักทายแค่อยู่เจียทำไมไม่ทักทายฉันด้วย เจียนอยู่หมินแทบจะไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังเก่าในตอนกลางคืนเพราะงานคอนเสิร์ตที่ยุ่งวุ่นวายและถึงจะกลับไปก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วและเขาก็ไม่ได้พบกับเจียนอีหลิง เจียนอยู่หมินรู้สึกไม่ค่อยมีความสุขเมื่อเขาได้ยินน้องสาวของเขาเรียกพี่ชายอยู่เจียเบาๆแทนที่จะเรียกเขาแบบนั้น ตามอายุแล้วเขาก็ควรจะเป็นคนแรกที่ได้รับการทักทายก่อนไม่ใช่เหรอ เจียนอยู่หมินเริ่มรู้สึกอิจฉา ใบหน้าของเจียนหยุนเฉิงมืดมนลง เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของเธอแต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่น้องสาวของเขาเรียกเขาว่าพี่ชาย เจียนหยุนน่ารู้สึกแปลกๆอยู่บ้างในครั้งนี้ เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นอารมณ์แบบไหน เขาเคยเกลียดเจียนอีหลิงมาก่อนและรู้สึกว่ามือของเขานั้นสิ้นหวังดังนั้นเขาจึงไม่ได้คิดเรื่องอื่นอีก เขาลืมแม้กระทั่งเศษเสี้ยวความทรงจำทั้งหมดที่เขาเคยใช้ร่วมกับน้องสาวของเขามาก่อน อารมณ์เดียวที่เหลือตอนนั้นคือความเกลียดชัง ตอนนี้การผ่าตัดเสร็จสมบูรณ์และทำให้เขามีความหวังในชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง ความทรงจำเหล่านั้นที่เคยกลบฝังไว้ก็ปรากฏออกมาอีกครั้ง ในวันนั้นก่อนที่เธอจะอารมณ์เสียและผลักเขาลงไปที่ชั้นล่างอย่างไร้เหตุผลความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้เลวร้ายเลย เขายังยินดีที่จะดูแลและปกป้องเธอ เขารู้สึกว่าเธอไม่ยอมให้เขาอยู่ร่วมกับโม่ชื่อวินอโดยไร้เหตุผล อย่างไรก็ตามหากสงบสติอารมณ์และคิดถึงเรื่องนี้ก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นห่วงพี่ชายของตัวเอง เธอจึงไม่ต้องการให้เขาเข้าใกล้เด็กผู้หญิงคนอื่นๆในวัยเดียวกันมากเกินไป ในเวลานั้นเขาหลงไหลโม่ชีวินและเขาก็มีความประทับใจดีๆให้กับโม่ชีวิน เขาคิดว่าพฤติกรรมของน้องสาวของเขานั้นก้าวร้าวเกินไปและไร้เหตุผล จริงแล้วพวกเขาสามารถพูดคุยให้ดีกว่านี้ก็ได้ ถึงแม้ว่าน้องสาวต้องการโต้เถียงกับเขาเขาก็สามารถเลือกวิธีที่ดีกว่านี้ในการอธิบายกับเธอแทนที่จะเถียงกับเธอ ยิ่งไปกว่านั้นความคิดดีๆที่มีต่อโม่ชีวินนั้นได้หมดสิ้นไปแล้วในตอนนี้ เมื่อปราศจากความผูกพันทางอารมณ์นั้นอีกต่อไปแล้วเจียนหยุนน่าวก็ได้ย้อนระลึกถึงเรื่องนี้และก็รู้สึกว่าการทะเลาะกันนั้นไม่เหมาะสม ในเมื่อเขารู้สึกว่าน้องสาวของเขาไม่ควรมาทะเลาะกับเขาแล้วทำไมเขาจึงไปทะเลาะกับเธอล่ะ ตบมือข้างเดียวไม่ดังการทะเลาะกันก็เหมือนกัน มันเป็นการโต้เถียงด้วยความโกรธของคนสองคนไม่ใช่แค่คนเดียวก็จะทำให้เกิดการทะเลาะได้ บางครั้งคนเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ประหลาดพิกลแบบนี้ เห็นได้ชัดว่าฉันอยากจะเกลียดเธอไปชั่วชีวิตแต่ตอนนี้ เจียนหยุนน่ามองไปที่เจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียและเจียนอีหลิง เจียนอยู่เจียยิ้มและพูดกับเจียนอีหลิงน้องสาวอีหลิงไม่สนใจพี่ชายเขาเลยอิจฉา เจียนอยู่หมินไม่มีความสุขแต่เจียนอยู่เจียมีความสุข เขาไม่เคยชนะพี่ชายมาก่อนแต่ตอนนี้พี่ชายเอาชนะเขาไม่ได้ แกว่าใครหึง เจียนอยู่หมินต้องการบอกให้น้องชายคนสุดท้องของเขารู้ว่าสังคมที่เลวร้ายนั้นเป็นอย่างไร เมื่อคิดอะไรไม่ระวัง เจียนอยู่หมินอาศัยร่างกายที่สูงและกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าของเขาเบียดเจียนอยู่เจียออกไปและครองตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับน้องสาวแทน ร่างกายของเจียนอยู่เจียไม่ได้ผอมบางในหมู่คนรอบข้างแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ได้กว่าพี่ชายของตัวเอง เจียนอยู่หมินฝึกฝนการเต้นและการออกกำลังกายมาโดยตลอด ดังนั้นเขาจึงมีกล้ามเนื้อหน้าท้องกล้ามอกและกล้ามเนื้อแขน เมื่อเผชิญหน้ากับการรังแกของเจียนอยู่หมินเจียนอยู่เจียก็ทำอะไรไม่ได้ เขาทำได้เพียงยืนอยู่ข้างๆอย่างขมขื่นจ้องมองพี่ชายด้วยสายตาขุ่นเคืองแต่ว่านั่นไม่ทำให้เกิดความเสียหายใดๆเลย เจียนอยู่หมินก้มหัวลงและพูดกับเจียนอีหลิง เด็กขี้แยะไม่ว่ายังไงเธอต้องมีความยุติธรรมเธอเรียกอยู่เจียเป็นพี่ชายฉันก็ต้องได้รับไม่น้อยไปกว่านั้น เจียนอยู่หมินเริ่มทำตัวหน้าด้าน ตอนที่229ความแปลกแยก 1. ย่าเจียนก้าวไปข้างหน้าและดึงเจียนอีหลิงเข้ามาข้างตัวเธอแกเป็นพี่ชายคนโตยังจะมาแกล้งน้องสาวอีกเหรอเธอก็ต้องการได้ยินเสียงพี่ชายเรียกเพราะหลานสาวของฉันมีเหตุผล มีแต่คนที่ดีกับเธอเท่านั้นที่เธอจะเรียกว่าพี่ชายแกชอบรังแกเธอแล้วยังจะมาให้เธอเรียกพี่ชายอีกเหรอย่าเจียนคิดว่าเจียนอยู่หมินมักจะเรียกเจียนอีหลิงว่าเด็กขี้แยะทุกครั้งเพื่อทำให้เธออับอายเพราะเขาไม่ชอบเจียนอีหลิง ย่าเจียนพูดแบบนี้กับเจียนอยู่หมินตรงๆแต่ไม่รู้ว่าทำไมหลายๆคนในห้องถึงฟังดูเหมือนว่าพวกเขากำลังถูกดุไปด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของย่าเจียนเจียนอยู่หมินรู้สึกเศร้าเสียใจ เฮ้อดูแล้วเหมือนกับว่าจะมีแต่หลานสาวของเธอเท่านั้นที่เป็นหลานแท้ๆส่วนหลานชายของเธอทุกคนล้วนถูกเก็บมาเลี้ยง ที่ด้านข้างๆเจียนอยู่เจียนั้นแอบหัวเราะ พี่ชายคนโตของเขาผลักเขาออกไปให้พ้นทางจะมีประโยชน์อะไรย่าเจียนยอมให้หรือยัง หลังจากนั้นเจียนชูฉิงก็ก้าวออกไปข้างหน้าเขามองไปที่เจียนอีหลิงพร้อมกับทำตาแดงแล้วถามอย่างไม่ค่อยมั่นใจว่าเซี่ยวหลิงลูกเรียนเป็นยังไงบ้าง เนื่องจากเธอไม่ได้อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วเจียนชูฉิงมีเรื่องราวหลายอย่างเกี่ยวกับลูกสาวที่เขาไม่ได้รับรู้ ดังนั้นหลังจากที่ได้พบกันแล้วเขาจึงไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีจึงได้แต่ถามเรื่องการเรียน ก่อนที่เจียนอีหลิงจะทันได้ตอบย่าเจียนก็พูดขึ้นมาเสียก่อนหลานฉันเรียนได้ดีไม่ต้องกังวลดูเหมือนว่าคนแก่อย่างฉันจะรู้แต่วิธีเอาอกเอาใจหลานสาวและก็ไม่รู้วิธีสอนเธองั้นเหรอ ว่าแต่ใครสอนแกมา ใครจะกล้าปฏิเสธการอบรมสั่งสอนของย่าเจียนกัน ลูกชายเธอทั้งสามคนเธอเลี้ยงมากับมือ แม่ครับผมไม่ได้หมายความอย่างนั้น เจียนชูฉิงหันหน้าไปหาแม่เขาแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้ ย่าเจียนยอมปล่อยเจียนชูฉิงให้เขาคุยกับเจียนอีหลิงต่อไป เจียนชูฉิงพูดกับเจียนอีหลิงด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเซี่ยวหลิงพ่อต้องการหยุดสัก 2-3 วันในอีก2 วันข้างหน้าแล้วจะพาลูกกับพี่ๆไปเที่ยวสัก 2-3 วันตกลงไหม เจียนชูฉิงไม่สามารถหว่านล้อมย่าเจียนขอตัวเจียนอีหลิงกลับจากบ้านเก่าได้ ดังนั้นเขาจึงต้องใช้กลยุทธ์บ้อมอ้อมโดยการมองหาโอกาสที่จะสนิทสนมกันให้ได้ก่อนเพื่อประสานรอยร้าวของความสัมพันธ์ที่แตกแยก เจียนอี้หลิงมองไปยังเจียนชูฉิงที่อยู่ใกล้แค่มือเอื้อมเขามีหน้าตาที่ดูเป็นผู้ใหญ่และสง่างามดวงตาของเขาเปี่ยมอไปด้วยอารมณ์ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะได้รับผลกระทบจากความฝันเมื่อวานนี้หรือไม่อารมณ์ของเจียนอีหลิงหลังจากที่มองไปยังเจียนชูฉิงจึงเปลี่ยนไปอยู่บ้าง เธอหลีกเลี่ยงสายตาของเจียนชูฉิงเปลี่ยนไปเป็นมองไปยังเจียนหยุนน่าวที่อยู่บนเตียงพยาบาล เจียนหยุนน่าวก็มองไปที่เจียนอีหลิงในเวลานี้เช่นเดียวกัน หลังจากสบตากันเจียนอีหลิงก็เบือนหน้าออกไปอย่างใจเย็น ความเยือกเย็นนี้เป็นเหมือนกับเข็มแหลมที่ทิ่มแทงโดยไม่คาดคิด สายตาของเจียนอีหลิงที่เจียนหยุนเน่าเห็นนั้นไม่มีความอบอุ่นเหมือนผิวน้ำที่ไร้ลมและคลื่นใดๆ เธอเงียบมากเหมือนตอนที่เธอยอมรับความโกรธของเขาในตอนแรก จากนั้นเจียนอีหลิงก็ตอบเจียนชูฉิงว่าหนูต้องเรียนและไม่มีเวลา เมื่อเผชิญหน้ากับเจียนชูฉิงเจียนอีหลิงไม่สามารถบอกได้ว่าความรู้สึกของตัวเองนั้นเป็นอย่างไร เธอรู้ว่านี่เป็นพ่อของร่างกายที่เธอยึดครองอยู่นี้ แต่คำว่าพ่อนั้นเป็นคำที่เหินห่างและไม่มีความอบอุ่นใดๆสำหรับเธอ สิ่งเดียวที่เธอทำได้ก็คือตอบคำถามของเขาตามความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลของเธอ เจียนอี้หลิงไม่มีเวลาจริงๆแม้ว่าการผ่าตัดของเจียนหยุนน่าวจะสิ้นสุดลงแต่ก็ยังมีงานอีกมาก งั้นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อจะรอจนกว่าลูกจะมีเวลาเจียนชูฉิงกล่าวอย่างรีบร้อน ลูกสาวของเขาเคยชอบออกไปเล่นข้างนอกมักจะดึงเขาอยู่เสมอและชอบบอกเขาว่าเธออยากออกไปข้างนอกในวันหยุดสุดสัปดาห์เหมือนเด็กทารก ตอนที่ 230 ความแปลกแยก 2. แต่เขาก็มัวยุ่งกับการทำงานในวันธรรมดาและมีวันหยุดพักผ่อนที่จำกัด เขาไม่คาดคิดว่าตอนนี้จะกลับหัวกลับหางกลับเป็นตาของลูกสาวของเขาที่เป็นฝ่ายบอกว่าไม่ว่าง ไม่สำคัญว่าลูกสาวจะยุ่งมากแค่ไหนจริงแล้วเธอต้องการหลีกเลี่ยงพวกเขา ความสัมพันธ์ของพวกเขาแตกต่างไปจากแต่ก่อนแล้ว เกิดเป็นช่องว่างที่ไม่สามารถข้ามไปได้ ใจของเจียนชูฉิงเริ่มขื่นขม เหอเยี่ยนดูค่อนข้างสดชื่น ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเหอเยี่ยนที่เจียนอีหลิงเปลี่ยนไปเจียนอีหลิงไม่เพียงแต่ควบคุมไม่ได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนเธอยังกลายเป็นเม่นตัวเล็กๆที่สามารถแทงคนได้อีกด้วย แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเจียนอีหลิงและครอบครัวเจียนก็จางหายไปเช่นเดียวกันซึ่งหมายความว่าทุกสิ่งที่เธอทำมาก่อนหน้านี้ได้ผลและเป็นผลลัพธ์ที่เธอต้องการเห็น เวิร์นนวลเดินเข้ามารอยยิ้มบนใบหน้าของเธอนุ่มนวลเจือไปด้วยความขื่นขม เธอมองไปที่เจียนอีหลิงอีหลิงแม่ยังคงเป็นหนี้ขอโทษลูกอยู่หลังจากนั้นเวิร์นนวลก็ได้พูดประโยคที่ค้างคาใจนี้ออกมา พวกเขากลับมาอยู่ในหอผู้ป่วยอีกครั้งและเป็นเหตุการณ์ที่เจียนหยุนน่าวต้องนอนอยู่บนเตียงพยาบาลอีกครั้งเช่นเดียวกับครั้งก่อน ในที่สุดเวิร์นนวลก็ได้กล่าวคำขอโทษที่เป็นหนี้เจียนอีหลิง แม้ว่าเจียนหยุนน่าวที่อยู่ในเตียงพยาบาลจะยังไม่ทราบความหมายของคำขอโทษนี้ แม้ว่าคำขอโทษนี้จะช้าไปอยู่บ้าง มีเพียงคนสองคนเท่านั้นที่ไม่เข้าใจคำพูดของเวิร์นนวล หนึ่งในนั้นก็คือเจียนอยู่หมินเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจียนอยู่เจียและเจียนอีหลิงเก็บซ่อนมันไว้จากเขา อีกคนก็คือเจียนหยุนน่าว เขาเดาว่าแม่ของเขาทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เจียนอีหลิงเสียใจ เมื่อเผชิญกับคำขอโทษจากเวิร์นนวลเจียนอีหลิงไม่ได้ตอบอะไร บางทีคำขอโทษนี้ไม่ควรที่จะใช้กับเธอ เจียนอีหลิงรู้อย่างชัดเจน ดังนั้นเธอจึงไม่เลือกที่จะตอบสนอง การตอบสนองที่เหมือนกับการหลีกเลี่ยงของเจียนอีหลิงนั้นเป็นเหมือนดาบที่แหลมคมแทงทะลุหัวใจของเวิร์นนวล มองไปที่เวิร์นนวลเธอมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลและความเจ็บปวด เจียนอีหลิงชะงักและรีบเสริมว่าไม่ต้องขอโทษ แต่เมื่อคำพูดของเจียนอีหลิงเข้าหูพวกเขามันกลับมีผลที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเข้าใจคำพูดของเจียนอีหลิงในความหมายที่แปลกแยกและไม่พอใจต่อพวกเขา ท่าทางของเวิร์นนวลนั้นเจ็บปวดแต่เธอก็พยายามกดซ่อนความขมขื่นเอาไว้เธอจำสิ่งที่แม่สามีพูดกับเธอได้ เจียนชูชิงเข้ามาทันเวลากอดภรรยาของตัวเองอย่างอ่อนโยนเพื่อผ่อนบรรเทาอารมณ์ของภรรยา เขารู้ดีว่าตอนนี้ภรรยาของตัวเองนั้นเสียใจแค่ไหนเพราะเขาก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เจียนอี้หลิงเห็นฉากนี้เธอก็หันหน้าไปมองเจียนอยู่เจียโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เจียนอยู่เจียรีบเปลี่ยนหัวข้อด้วยรอยยิ้มเพื่อลดบรรยากาศน้องสาวอีหลิงฉันเพิ่งเรียนรู้เคล็ดลับมายากลใหม่ฉันจะแสดงให้เธอดูมองให้ดีอย่ากระพริบตา เจียนอีหลิงพยักหน้าและมองไปข้างหน้ามองไปที่เจียนอยู่เจีย เมื่อเทียบการพูดคุยกับเจียนชูฉิงกับเวิร์นนวลแล้วเจียนอยู่หมินและเจียนอยู่เจียทำให้เจียนอีหลิงรู้สึกผ่อนคลายมากกว่า ดังนั้นเจียนอีหลิงจึงเลือกที่จะคุยกับเจียนอยู่เจียและคนอื่นๆโดยสัญชาตญาณ เธอไม่ได้จงใจหลีกเลี่ยงสิ่งใดเธอแค่เลือกสิ่งที่เธอใกล้ชิดคุ้นเคยมากกว่า เฉิงอี้มาที่หอผู้ป่วยและช่วยเจียนอีหลิงตรวจสุขภาพหลังการผ่าตัดให้เจียนหยุนน่าว เนื่องจากเจียนอีหลิงไม่สะดวกนัก อีกทั้งเฉิงอี้ก็รู้สึกเป็นห่วงกับการทำงานหนักของเจียนอีหลิง ดังนั้นเขาจึงริเริ่มช่วยเธอในงานหลังผ่าตัด เขาเห็นเจียนอีหลิงทันทีที่เขาเข้ามาและเฉิงอี้ก็ทักทายเจียนอีหลิงอย่างมีความสุข เซี่ยวหลิงเธอมีเวลามาที่นี่วันนี้ด้วย ในการรับรู้ของครอบครัวเจียนเฉิงอี้และเจียนอีหลิงชอบเล่นเกมและได้เป็นเพื่อนในนั้น หลังจากที่ฉันตรวจสอบคุณเจียนหยุนน่าวแล้วสักพักเธอก็ไปที่ห้องทำงานกับฉันสักพักสิพี่สาวเอิญคิดถึงเธอมาก เฉิงอี้เข้าใจเจียนอีหลิงจริงๆเขารู้ว่าเจียนอีหลิงต้องการทำงานทุกเมื่อหากมีเวลา สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้